ร้าน MARU SHOP มีบริการเติม Robux ให้ rate สูง บริการกด game pass ราคาสุดคุ้ม เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไอโยสวัสดีเหล่าแฟนๆ map Rider ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะทุกคน แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพาทุกคนนะครับไปหาไรเดอร์ตัวลับกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัว secret นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ไม่ลับแล้วนะครับ ชื่อของมันเนี่ยก็คือ Blank Rider นะทุกคน Blank Rider นะครับ หน้าตาเป็นยังไง นี่เดี๋ยวผมแปลงให้ดูครับ นี่ และนี่นะครับก็คือหน้าตาของ Blank Rider มันก็คล้ายๆกับ Lost Rider อะทุกคน ไอ้กิกี้ที่เราตีฟาร์มเวลอะครับ แล้วก็ไอตัวละครตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวละครที่เป็นริวคินะครับ ที่ยังไม่ได้ทำสัญญากับมังกรแดง มันก็เลยยังไม่มีอะไรเลยครับทุกคน เป็นตัวทื่อๆแบบนี้เลย อ่ะ ประมาณนี้ครับ โอเค ขั้นตอนในการทำนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนนะครับ เตรียมไอเทมไว้2อย่าง ก็คือ empty deck กับ empty belt นะครับ อย่างละ 13 อัน empty deck นะครับ สามารถหาได้จากมอนที่เป็นประเภทไรเดอร์นะทุกคน หรือชื่อของมันเนี่ยจะมีคำว่า user ตามหลังนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น empty belt empty belt นะครับ เราจะได้จากดันโอดิน phase ที่ 2 นะทุกคน phase แรกก็เหมือนจะได้เหมือนกันแต่ว่าโอกาสน่าจะน้อยกว่า แต่ phase ที่2เนี่ยโอกาสจะเยอะนะครับ อาจจะมีเสียงนกหน่อยนะทุกคน ถ้าทุกคนวัตถุดิบครบแล้วนะครับ ให้เรานะครับมาที่โลกไฟครับ พอเราเข้ามาโลกไฟแล้วใช่ไหมก็ไม่ต้องเลี้ยวครับทุกคน ตรงไปตามถนนเลยครับ แล้วเราก็จะสุดถนนครับ ก็ไม่สนใจครับไปต่อ ทุกคนเห็นท่าวิ่งไหม ท่าวิ่งนี่ก็อิงจากในซีรีส์นะครับ ถึงในซีรีส์จะไม่ได้วิ่งท่านี้ แต่มันอิงมาจากการวิ่งหนีปีศาจครับทุกคน อ่ะโอเค พอเราเข้ามาที่นี่แล้วใช่ไหมครับ เราก็มารับ quest กับคุณตำรวจครับทุกคน โอเค หลังจากเรารับ quest กับคุณตำรวจเสร็จปุ๊บใช่ไหม ให้เรานะครับ ตีไอ้3ตัวนี้ให้ตายครับทุกคน แล้วบอสมันจะเกิด มันจะสุ่มเกิดครับทุกคนสำหรับบอส แต่ถ้าเกิดมันเกิดออกมาเป็นอัลเฟนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัลเฟนอกตัวไหนก็แล้วแต่นะ ให้เรานะครับย้ายเซิร์ฟ ถ้าเป็นเซิร์ฟ V ให้รีครับ แต่ถ้าเกิดใครขี้เกียจรี ตีอัลเฟนอกให้ตายครับ แล้ว รอไอ้3ตัวนี้เกิดมาใหม่ครับ พอไอ้3ตัวนี้เกิดมาปุ๊บเราก็ตีใหม่ครับทุกคน ถ้าเป็น Blank Rider เนี่ยทุกคนตีให้ตายได้เลยครับ ภารกิจเราจะเสร็จนะครับ ให้เรานะครับมาส่งภารกิจกับคุณตำรวจ พอเราส่งภารกิจเสร็จปุ๊บ เราก็เอา empty deck นะครับ กับ empty belt มากดที่กระจกตรงนี้ครับ นี่ให้เรากดกระโดดนะทุกคน แล้วก็คลิกไปที่กระจกนะครับ ปั๊บ อ่ะ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาครับ เราก็กดคุยไปได้เลยครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีฟ้าผ่าที่ตัวเรา เรานะครับก็จะได้ Blank Rider มาแล้วครับ กดแปลงเป็น Decade แล้วก็เช็คในคลังได้เลย ทีนี้นะครับผมจะมารีวิวให้ดูครับทุกคน ว่าไอตัวนี้มันทำอะไรได้ เอาท่าฮิวเลือดก่อนเลยครับ นี่ ท่าฮิวเลือดนะครับ ก็แบบกลัวครับกลัว น่ารักดีครับ <laughs> แล้วก็ ท่าวิ่งครับ นี่ท่าวิ่งจะเป็นแบบนี้ เวลาเราหยุดใช่ไหมทุกคน มันจะเหนื่อยแบบนี้เลยครับ <laughs> คอตก มันเป็นไรเดอร์ที่น่ารักมากอะทุกคน ต่อไปครับ ตีธรรมดา ตีธรรมดานะครับ ก็จี้เหมือนกันทุกคน มันจะเป็นคล้ายๆแบบตีแล้วล้มอะเห็นปะ เนี่ย ดูนะ ปั๊บ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกัน มาเรามาดู skill กันดีกว่าครับทุกคน skill แรกนะครับ จะเป็นการถีบครับ นี่ เอ้ยตายไหมเนี่ย ขอทีละตัวได้ไหมอะ skill 2ครับทุกคน skill 2ทุบพื้นครับ นี่ทุบพื้น แล้วก็ skill ที่3นะครับ จะเป็น skill เหมือนจะพุ่งเข้าไปต่อยนะทุกคน ใช่ครับ พุ่งเข้าไปต่อย แล้วก็ ulti นะครับ นี่เลย ulti อย่างเฟี้ยว ขี่รถ <laughs> บีบแตรด้วย โอ้โห เป็น ulti ที่แบบ โอเค อันนี้ ulti แล้วใช่ไหม <laughs> ก็คือไรเดอร์ตัวนี้เนี่ยทำเก็บสะสมอย่างเดียวครับ อย่าเอามาเล่นเลยทุกคน สงสารมัน ไม่ <laughs> สงสารมันครับ จริง คือมันเป็นตัวที่น่าสงสารมากอะไม่ว่าจะท่าวิ่งนะครับ ท่าเหนื่อย ขนาดท่าฮิวยังแบบ ยังกลัวดูดิ <laughs> โอเคสำหรับวิธีในการทำนะครับทุกคน แล้วก็วิธีในการหาวัตถุดิบรีวิวก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย